ปีกนะครับ แปลว่ามีปีก แต่ the winged deliverer ก็คือพูดถึงว่าผู้อยู่อาศัยที่พูดถึงเนี้ยก็คือผู้อยู่อาศัยที่มีปีกนั่นเองนะฮะ แล้วผู้อยู่อาศัยที่มีปีกมันน่าจะพูดถึงอะไร มันก็น่าจะพูดถึงนกใช่ไหมครับ are hardly two ครับ ก็คือคิดภาพว่าถ้ามีนกสามตัวที่อยู่ด้วยกัน มันก็มันจะแย่ง มันจะแย่งแมลงหรือว่าแย่งเมล็ดกินนะฮะ For in spite of the the อันนี้ในหนังสือนะครับ the harsh northern winters in spite of the harsh of northern winter they never depart for the south. ผมว่าข้อหนึ่งถึงข้อห้าผมว่าข้อหนึ่งถึงข้อห้ามันไม่มีตัวเลือกหรือเปล่า แล้วก็ข้อหกเดี๋ยวผมกดไปดูให้นะครับ สังเกตว่าข้อหนึ่งถึงข้อห้ามันไม่มีเหมือนมันไม่ไม่มีโจทย์นะครับ แต่ผมจะดูหน้าต่อไปนะฮะ หน้าต่อไป จะสังเกตว่าข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบนะครับ ข้อพวกนี้จะมีโจทย์ให้ตรงนี้นะครับ ก็คือ the word the ones refer to อะไร ก็คือคำว่าหนึ่งคำว่า one เนี่ย มันพูดมันอ้างถึงสิ่งใดบ้างนะครับ สิ่งใด ก็คือ one of danger sites is that television appear to give advantage to the candidate who can project the most favorite image to voter rather than the ones who may have best condition of the office ก็คือคำว่า one นี่หมายถึงอะไร แปลว่าเราต้องรู้นะครับ ก็คือ danger site นี่คืออะไร จะจะแปลคำว่า cite เร็วๆนะครับ cite การอ้างถึง การกล่าวถึงการส่งจดหมาย การกล่าวอ้าง การเท้าความถึงนะฮะ ก็คือ การเท้าความถึงสิ่งอันตรายของอะไรสักอย่างนะครับ Is that television appear to give advantage advantage นี่จะแปลว่าประโยชน์ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวนะครับ advantage ความได้เปรียบนะครับ อรรถประโยชน์ประมาณนี้นะฮะ advantage to อะไรนะครับ to candidate who candidate เหมือนเป็นการเลือกตั้งนะฮะ candidate ใช่ไหมครับ ผู้สมัครนะอ๋อผู้สมัคร ก็คือ cite cite ตะกี้อ้างถึง ขึ้นคำว่า one of danger one of the danger side ก็คือหนึ่งในสิ่งที่อันตรายที่อ้างถึงก็คือ ที วี appear ก็คือเอ่อปรากฏขึ้น เพื่อให้เอ่อความได้เปรียบหรือว่าอรรถประโยชน์กับผู้สมัคร who ก็คือคนที่พูดถึงนะครับ ก็คือผู้สมัคร สามารถ project the most favorable image image ตัวนี้น่าจะพูดถึงผู้สมัครก็คือก็คือคือคือ image ของตัวผู้สมัครเองนะครับ ก็คือในจุดขายของผู้สมัครโอ้ขอโทษนะครับ ก็คือตัวของผู้สมัครนั่นแหละครับ image ของผู้สมัคร ก็คือพูดในด้านดีของผู้สมัครนะครับ ก็คือ project ตัวนี้น่าจะพูดถึงการ project หรือว่าการสื่อถึงอะไรประมาณนี้นะครับ To voter ก็คือ ก็คือพูดในด้านดีของผู้สมัครนะครับ แด่เอ่อคนคนให้คะแนนเสียงคือคน voter นั่นเองนะ voter ก็คือผู้ให้คะแนนเสียง rather than the one who may have the best qualification for the office ก็คือ ประโยครวมๆตรงนี้ก็คือจะบอกว่าทีวีที่เอ่อแสดงเกี่ยวกับความได้เปรียบของผู้สมัครผู้ที่สามารถแสดงด้านด้านดีของตัวเองแก่ ผู้ ลงคะแนนเสียงนะครับ ซึ่ง แทนที่คนที่ออกทีวีนี่จะ เอ่อ จะจะดีนะครับ ซึ่ง คนอื่นที่ไม่ได้ เอ่อออกทีวีอาจจะมี คุณภาพสำหรับเอ่อออฟฟิศนะครับออฟฟิศก็คือ ก็คือสำหรับเอ่อเอ่อห้องที่ทำงานนะฮะ ก็คือ danger side นี่ก็อาจจะหมายถึงว่า เออก็คือ can candidate เอ่อ can project the most favorable image to the voter rather than the one who made the จะตอบว่ายังไงดี ก็คือ one ตัวนี้มันควรจะชี้ที่ candidate นะครับ เพราะพูดก็พูด เพราะว่า ก็คือ หนึ่งสิ่งที่ อ้าง การ การอ้างอ้างถึงเรื่องที่อันตรายนะครับ The tele television appear to give the advantage นะครับ is the danger side น่าจะเป็น ประโยคตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติผมจะยก มาตอบนะครับ คำว่า one นี่น่าจะพูดถึง television appear to give the advantage นะครับ to the candidate ประมาณนี้นะฮะ ถ้าจะยกมา เพราะว่า ถ้าสมมุติ ก็คือ ก็คือทีวีนี่ ก็คือ เอา ผู้สมัครนี่ ทำทำให้ผู้สมัครนี่มีความได้เปรียบนะครับ แค่นั้น นะครับ นั่นคือสิ่งที่ พูดถึงนะครับ หรือว่า who can project the most favorable image ถ้าสมมุติจะตอบ ตอบ ตอบยากนะครับ ถ้าสมมติให้ตอบคำคำหนึ่ง ถ้างั้น one นี้ก็ต้อง refer ถึง candidate ใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึงหนึ่งหนึ่งสิ่งที่อันตรายนะครับ ก็คือ candidate ที่ก็คือผู้สมัครที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถพอกับการทำงานนะครับ แต่ว่าดันถูกมาออกทีวีเพื่อแสดงด้านดีของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้างั้น one นี่ก็ refer to ก็คืออ้างถึง candidate นั่นเองนะฮะ สมมุติเราลองดูข้อ แปด นะครับ เราเสียเวลากับข้อ เจ็ด ไปเยอะแล้ว ข้อ เจ็ด นะครับ the word others refer to คำว่า others พูดถึงอะไรครับ other ก็เหมือนถึงอื่นๆนะครับ อื่นๆที่ว่าอื่นๆอะไรนะฮะ ก็คือเหมือนคนอื่นๆ หรือว่าอย่างอื่นๆ สิ่งอื่นๆนะครับ other ตัวนี้นะครับ ตัวเอียงตัวนี้นะครับ If one company had opened the door to television ถ้าบริษัทหนึ่ง open the door to television ก็คือเปิดรับทีวีประมาณนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าอาจจะออกสื่ออะไรประมาณนี้ Other might as well do this the same ก็คือบริษัทอื่นๆก็จะดูเหมือนก็ก็จะทำเหมือนกันนะครับ ก็คือคำว่า others นี่ก็คือหมายถึง company นั่นเองนะครับ เพราะว่า ก็คือถ้าบริษัทนี้ทำบริษัทอื่นๆก็ทำนะครับ ก็คือ other หมายถึงบริษัทนั่นเองนะฮะ other ตัวนี้นะครับ ไปดูข้อ เก้า นะครับคำว่า it ตัวนี้พูดถึงอะไร เรามาดู it นะครับว่ามีตรงไหน it ตรงนี้มี it ตรงนี้เป็นตัวเอียงนะครับ it ตรงนี้นะฮะครับ เรามาดูนะครับ But scientist is not always content merely to learn about the world นักวิทยาศาสตร์อาจจะไม่ อาจจะไม่ได้เรียนรู้แค่เกี่ยวกับโลกเท่านั้นหรือเปล่านะ อันนี้แปลคร่าวๆนะครับ Through its application to industry, technology is also concerned with modifying it as far as possible ก็คือไม่ได้แค่เรียนรู้เกี่ยวกับโลกเท่านั้นนะฮะ ก็คือเขา application to industry is application application เดี๋ยวจะแปลเร็วๆนะครับ application ใบสมัครขอร้องการใช้ประโยชน์ครับ แปลว่ามีประโยชน์ต่อ industry การอุตสาหกรรมการผลิตหรือเทคโนโลยีนะครับ ซึ่ง it also concerned with modifying it modify ที่ว่าก็คือ modify technology หรือ industry นั่นเองนะฮะ แปลว่า it ตัวนี้ก็คือ as far as possible นะครับ เราจะเห็นคำว่า far ตัวนี้นะครับ far ถ้าเรามองมองว่าอะไรที่ควรจะไปหน้าหรือไปไกลมากที่สุดนะครับ สิ่งที่ไปไกลมากที่สุดก็คือ ก็คือเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีวงเล็บจาก industry นะครับ ก็คือ การพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิตนั่นเองนะฮะ ให้ไปไกล ซึ่งแปลว่า it ตัวนี้ก็คือคำว่าเทคโนโลยี industry นี่เองนะฮะ ถ้าให้ตอบให้ตอบว่าเทคโนโลยีดีกว่านะครับ เพราะ industry ก็เป็นอยู่ยังไงก็เป็นอยู่ของมันนะครับ ซึ่งมันจะขายออกหรือขายไม่ออกก็ขึ้นอยู่กับว่าการพัฒนาเทคโนเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ industry ถึงจะเติบโตถูกไหมฮะ เพราะว่าถ้าพัฒนาตรงๆแล้วก็คือเทคโนโลยีจะถูกพัฒนามากกว่า ถูกไหมฮะ ข้อแปดก็เลย เอ้ยข้อเก้าก็เลยน่าจะตอบว่าเทคโนโลยีนะครับ it ตรงนี้ก็คือพูดถึงเทคโนโลยีนะฮะ ดูตัวเองตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ดูข้อสิบครับ these two amulet นะครับ amulet ตัวนี้ถ้าสมมติถ้าไม่รู้อาจจะต้องหาความหมายครับ จริงๆ amulet ตัวนี้น่าจะแปลว่ากำไลข้อมือมั้งครับ amulet amulet ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ design and curiosity นะ อันนี้ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับ are the two eyes true ก็คือสองตาครับ สองตา สองตาเรามองอะไร สองตา he see the world ion consistency changing color เขาเห็นโลกไอออนคืออะไรนะครับ ที่เปลี่ยนสี that is they that that is they that it is they that make women beautiful ก็คือมันทำให้ผู้หญิงดูสวย and fossil interesting and fossil interesting เอ๊ะอันนี้ผมไม่คุ้นๆนะ fossil interesting ครับ ดูต่อไปครับ Man may lose his whole estate and be reduced to poverty, but if he keeps these two amulets, he is still rich in the possibility of pleasure นะครับ ก็แปลว่า amulet นี่อาจจะไม่ได้หมายถึงกำไลข้อมือหรืออะไรสักอย่าง อาจจะพูดถึงสิ่งล้ำค่าที่ผู้ชายมีนะฮะ เพราะว่าตัวผู้หญิงเองก็คือพูดถึงว่า ก็คือ they make women beautiful การเปลี่ยนสีของอะไรสักอย่างครับ มันคือการทำให้ผู้หญิงสวย and fossil interesting fossil interesting นะฮะ fossil ซากดึกดำบรรพ์ซากดึกดำบรรพ์คร่ำครึหัวเก่าล้าสมัยเก่าแก่ มันทำให้ผู้หญิง estate แปล estate ตรงนี้ครับแป๊บหนึ่ง ที่ดิน มรดกสมบัติ poverty ตัวนี้น่าจะแปลว่า เกี่ยวกับที่ดินนะครับ poverty ไหม ความยากจน reduce ความยากจน ผู้ชายอาจจะเสีย อาจจะเสีย อาจจะเสียสมบัติทั้งหมดและลดความยากจน แต่ถ้าเขารักษาสองกำไลนี้เขาจะยังรวย ในความเป็นไปได้ณปัจจุบัน ประมาณนี้ไหม อันนี้แปลตรงๆนะครับ ก็คือคำว่า desire and con curiosity นะครับ อันนี้ดูประธานแรกๆนะฮะ ก็คือประธานมีสองตัวคือ desire and curiosity นะฮะ ก็คือ อาร์ ทู นะครับ R ก็คือเป็น ก็คือทั้งสองนี้เป็นอะไรนะครับ ทั้งสองก็คือสองตานะครับ through which he see the world ก็คือสองตานี่แหละ สองตาหมายถึงว่าสองสิ่งสำคัญนี้มันเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเหมือนดั่งดวงตานะครับ which he sees the world eye on constantly change color ก็คือ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขานะครับ มองโลกเปลี่ยนสีประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแปลคำว่า desire and curiosity นะครับ ซึ่ง two amulets ตัวนี้นะครับ ชี้ไปถึง desire and curiosity นะครับ ซึ่งจะดูว่าสองคำนี้มันมีค่ามากแค่ไหนนะครับ ที่ทำให้ผู้ชายต้องมีนะครับ เอ่อ สักครู่นะฮะ เอ่อ เอา desire ก่อนนะครับ desire ปรารถนา ความปรารถนา ความต้องการ ความประสงค์ จำนง ใคร่ปอง ความกำหนัด มุ่งมา่ กำหนัด ความงก การดั่งใจนึกหวังพึงประสงค์ ถ้าเป็นนามความปรารถนา ภวะตัณหามโน ความจำนง ความวิงวอน ความประสงค์ แล้วก็คำว่า cure curiosity ความอยากรู้นะฮะ ก็คือจะบอกว่า desire and curiosity ก็คือความใคร่กับความอยากรู้นะครับ คือก็คือทำให้ผู้ชายนี้ดูฉลาดขึ้นนะ ซึ่ง ซึ่งก็พูดพูดง่ายๆก็คือความความอยากรู้นั่นเอง ความต้องการความอยากรู้ครับ มันจะเป็นแรงผลักดันทำให้ผู้ชายนะครับ อยากจะมีสิ่งที่ดีในชีวิตอยู่แล้วนะฮะ ประมาณนี้มั้งครับ ก็คือ แต่ว่าแน่นอนนะครับว่า these two amulet ตรงนี้อ้างถึง desire and conscious con curiosity นะครับ curiosity นะตัวนี้ ก็คือตอบตัวนี้นะครับ สองตัวนี้นะส่วนข้ออื่นๆนะครับที่ไม่ได้เขียนว่า refer อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะครับ อาจจะ อาจจะเป็นข้อผิดพลาดหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าให้ดูข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบนะครับ อย่างที่ผมตอบไปตะกี้นะฮะ ดูข้อต่อไปครับ สองจุดสี่ นะฮะ ไปดูข้อหนึ่งเลยนะครับ As a topic of this paragraph a national contest is อะไรนะฮะ อันนี้ก็คือถ้าสมมติเจอประโยคเยอะๆแบบนี้ อยากแนะนำให้อ่านโจทย์ก่อนนะครับ ว่าเขาถามอะไรนะครับ เราลองไปดูกันนะครับว่า a national contest นี่ nation contest คืออะไรนะครับ A nation contest to find the worst boss in the nation ก็คือ เอ่อ A Nation Contest ก็คือการค้นหาหัวหน้าครับ boss worst ก็คือแย่ที่สุด หัวหน้าก็คือหัวหน้าที่แย่ที่สุดใน nation นะครับ nation ในประเทศไหม ผมไม่แน่ใจนะครับ has some re เดี๋ยวผมเปิดหนังสือดูนะฮะ has some remarkable ครับ remarkable ก็เคยแปลไปบทก่อนหน้านี้นะครับ แปลว่าโดดเด่นนะครับ ก็คือมีมีผู้สมัครที่โดดเด่นก็คือ ตรงนี้นะครับ remarkable candidate candidate แปลว่าผู้สมัครนะครับ จากข้อตะกี้ก็มีนะครับนี่ one person nominated the boss who has sign on his desk saying people are animals นะฮะก็คือคนก็คือสัตว์นะฮะ Other name a boss who like to choke and bite his employee ก็คือเหมือนกับว่าจะบดขยี้พนักงานอะไรประมาณนี้ไหม And the winner was the boss who would not let his employee go to the funeral unless the products pro produced the death notice that was printed in the local paper. อืม ครับ ก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือ A Nation Contest ก็คือหาหัวหน้าที่แย่ที่สุดนะครับ ก็คือมันมีหัวหน้าคนหนึ่งนะครับที่เขียนบนโต๊ะนะครับ ว่าคนคือสัตว์นะครับ แล้วก็บางคนก็ประมาณว่าบทขยี้ผู้พนักงานนะฮะ แล้วก็แล้วก็ผู้ชนะการเอ่อการ contest นี้นะครับ จะจะไม่เอ่อให้พนักงานนะครับ ไปตายอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือแบบไม่ยอมให้ตายเลยประมาณนี้นะครับ ก็ข้อมูลอาจจะไม่อะไรเท่าไหร่นะครับ ลองมาดูข้อหนึ่งนะครับ จากข้อมูลคร่าวๆตรงนี้ ถ้าให้ topic of paragraph นะครับ ก็คือตั้งชื่อมันนะครับ topic ก็คือข้อมูลหลักนะ ก็คือ a national contest จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าให้ตั้งชื่อ paragraph นี้ว่า a national contest ก็คือมันธรรมดาเกินไปนะครับ general ก็คือทั่วไปนะครับ ก็เขียนว่า too ก็คือมากนะครับ ก็คือมันธรรมดามากประมาณนี้นะครับ ถ้าตอบข้อ B just right just right มันก็ได้นะครับ แต่ว่ามัน national contest มันธรรมดาไปจริงๆนะครับ ก็ตอบข้อ A ไป ทีนี้ไปดูข้อสองนะครับ ถ้าสมมติตั้งชื่อว่า a national worst boss contest อันนี้น่าจะถูกนะครับ เพราะว่ามันบอกอยู่แล้วว่า a national contest ก็คือการเลือก การเลือกหัวหน้าที่แย่ที่สุดนะครับ ก็คือเติม worst boss เข้าไป